ครับสวัสดีครับลุงพาหลงก็เช่นเดิมครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูอีกแล้วนะครับว่า อายาเส้นที่ฝานกันเป็นยังไงนะครับอ่า นี่ ที่ว่าฝานแล้วนะครับ อ่านี่ฝานเริ่มแห้งดีเริ่มแห้งอ่ะเริ่มจำหน่ายได้นะครับอ่าเริ่มสูบได้แล้วแห้งๆอ่าเห็นไหมครับ ยาเส้นนะครับอ่าเป็นถาดถาดยาเส้น นะ อืม ก็ ทำแบบบ้านๆก็มันไม่มากครับมันไม่เหมือนกับว่าโรงงานในถึงนู่นนะครับบ้านๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับอ่ามันไม่มาก นะครับ อืม ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นบวบแตงเขาปลูกกันนะครับอ่า นี่ แล้วก็ มาดูนี่ต่อนะครับ เราก็มานั่งบนบ้านนะครับนี่ พอเก็บเสร็จ ใบแก่ๆแล้วก็เราจะมาม้วนกันอย่างนี้นะครับอ่าม้วนเป็นมือซิก้านะครับอ่าคล้ายๆซิก้า อ่า แล้วก็ กำลังฝานอยู่นะครับอ่า อ่า ตอนฝานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเป็นเส้นๆยังสดอยู่นะครับอ่า ยาเส้นที่นี้จะเป็นแนวเส้นละเอียดนะครับอ่าเส้นแบบเส้นเล็กนะครับ ยาเส้นอะไรมันเขาเรียกว่า นี่ตัวนี้
ใช่
ยาเส้นนี้
ใช่
ชื่อชื่ออะไรยาเส้น
อย่าเล่นยาบ้าน
อ๋อ
<laughs> อย่าเล่นยาบ้าน
ยาเส้นยาบ้านนะครับ
ไม่เจอ เออยาบ้านยาบ้าน ไม่เจอไม่เจอ อย่าเล่นนะ อย่าถูกอย่าถูกอย่าบ้าน
เรามาดูเครื่องมือครับ โอเค อ่า นั่นก็จะเป็นเครื่องมืออ่าสมัยโบราณนะครับ ที่เขาทำกันนะครับ มีดก็จะมีเป็นมีดใบใหญ่เหมือนกับอ่าใบเลื่อย ใบเลื่อยแล้วก็เขามาตัดแบ่งแล้วก็มาทำมีดใบเลื่อยนี่คือมันจะคมมากนะครับถ้าทำเป็นมีดฝานแบบนี้อ่า เรามาดูกันนี่ อืม อันนี้ก็เริ่มแห้งดีแล้วนะครับ อืม มันเก็บได้ นะครับ อ่ายังไงก็ลุงพาหลงขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับอ่าวันหลังถ้ามีคลิปอะไรดีๆก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้มารับชมกันนะครับ วันนี้ก็ลุงพาหลงก็ สวัสดีครับอย่าลืมนะครับลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงด้วยนะครับสวัสดีครับ